สวัสดีค่ะ Hi everyone, it's Supuna here. Hope you guys are doing well, and I would like to thank all for your love and your support, and for sticking by me in this difficult time. Because of COVID-19, we are all stuck together in this crazy world. Now I miss you all, and stay safe and healthy. Hope to see you soon in the next video. I don't know what a post is. Yes, we have to wait and see. ที่กิวโพลิสหนึ่งอิปิวานหุ่นยักษ์เกรดเดย์สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะสบายดีไหมคะไม่ได้ออกไปไหนเลยคะ่ะติดอยู่บ้านประมาณสองอาทิตย์แล้วเพราะว่าโควิดไงทีนก็ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้เนาะขอบคุณมากนะคะที่ยังยังอยู่ด้วยกันอยู่ยังไม่หนีไปไหนนะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะและรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกทุกท่านขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะเซนกิวปิวันหุ่นยสกษศูนย์ูนเล็บยูโอ Goodbye, everyone.